สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับแอดอีกเช่นเคยนะครับ ประจำวันพุธเนาะวันที่ 14 กันยายนนะครับ หลังจากตัวเลข CPI ออกมานะครับก็ตลาดก็ร่วงกันเป็นระเนระนาดเลยนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวของ Bitcoin กันหน่อยนะครับกรอบเวลา 15 นาทีนะ มีโซนไหนให้เราได้จับ จังหวะได้บ้างนะ เดี๋ยวเราจะดูตรงโซนบริเวณนี้ เราสามารถที่จะ เข้าเซลล์ได้อยู่นะ ตรงบริเวณนี้นะครับ สองโซนด้วยกันนะ ตรงแนว ต้าน บริเวณนี้ นะครับผม อยู่ที่2โซนด้วยกันกลุ่มนี้เนี่ย มันจะเป็น ตรงต้านเอาไว้นะครับตรงต้านเอาไว้นะ ก็รอจังหวะแถวๆนี้นะครับ รอจังหวะแถวๆนี้ส่วน TP นะ TP ก็จะอยู่ที่ แถวๆโล ไฮเก่าก็แล้วกันนะครับแถวไฮเก่า ไฮเก่าก็ ไม่ไกลนะไม่ไกล อาจจะใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ใน ตัว แนวต้านแรกก่อนนะ แนวต้านแรกนะ ก็ลงมาที่นี่ นะครับ ส่วนจุด stop loss เนี่ยเราก็เอาประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ใต้โลนะใต้โลตัวนี้ ใต้โล ที่นี่เราก็ไปคำนวณความเสี่ยง กันนะครับว่า เราสามารถที่จะรับความเสี่ยงได้เท่าไหร่นะ จุด stop loss เนี่ย เราอาจจะเอาไว้ที่อยู่ที่ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็ TP นะ TP อยู่ข้างล่างเส้นนี้ เส้นข้างล่างนะ ก็จะประมาณนี้นะครับตัวของ Bitcoin นะกรอบเวลา 15 นาทีนะครับ วันนี้เนี่ย ถ้ามาดูในตลาดมันแดงหมดเลยนะ ตลาดหุ้นตลาดอะไรลงหมดเลยนะครับ ทองคำก็ลงนะ มันลงหมดนะครับ มาดูตัวของ หุ้นอเมริกาก็ลงนะหลังจากที่ได้หลุด กรอบเวลา 15 นาทีหลุดตรงบริเวณนี้เนาะ ก็ ลงมาต่อกันเลย ลงมาต่อกัน คาดว่าน่าจะมีโอกาสลงได้ต่ออีกนะลงได้ต่ออีก นะครับ เพราะว่า ตัวเลขของ CPI มัน ไม่ค่อยจะดีเนาะ มันสูงนะครับ อยู่ที่ 8.3 ใช่ไหม ทีนี้เนี่ย เราจะ รอ ที่2แนวต้านได้นะ2แนวต้านได้ ราคาที่เรา จะรอเซลล์เนี่ยอยู่ที่ เดี๋ยวเราจะมาร์กตัวของราคามา ราคาที่เราจะรอเซลล์ ตรงราคานี้นะครับ1ราคานะ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่ามัน ราคาเนี่ย มันจะ ต่ำแค่ไหน ราคาที่เราจะรอเซลล์ อยู่ที่2ราคานี้นะครับ แต่เล่นสั้นนะครับเล่นสั้นนะ สองราคานี้นะ นี่ ราคานี้1ราคา มันน่าจะดันกลับขึ้นไปนะทุกคน มันน่าจะมีการดันซื้อกลับขึ้นไปที่ ถ้ามันดันขึ้นไปได้เนี่ยมันน่าจะดันขึ้นไปที่ราคานี้ก่อนนะ ราคานี้ก่อน นะครับ ถ้ามันดันขึ้นไปที่ราคา ตัวนี้เนี่ย ก็รอเซลล์ที่ราคาข้างบน นะครับเพราะว่า ถ้าเกิดมันขึ้นไปถึง ราคาข้างบนเนี่ย ที่ลูกศรของเราชี้อยู่เนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะลงมาต่อนะ ลงมาต่อในลักษณะนี้ นะครับถ้ามันทะลุ นะ ถ้ามันทะลุ ตัวแนวต้านแรกนี้ไปก่อน มันก็มีโอกาสขึ้นไปที่แนวต้านที่2นะ แนวต้านที่2แล้วก็ลงมาต่อ นะครับ ก็วางแผนเอาไว้2 step ด้วยกันก็คือ จุดนี้ จุดนี้จุดหนึ่งนะครับ นะแล้วก็ จุดบริเวณนี้จุดหนึ่ง 2 ราคา นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับ ช่องของเราเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เรานำบทวิเคราะห์มาแบ่งปัน สำหรับวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ